สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องประโยคซ้อนนะครับ มาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ประโยคซ้อนนะครับ คือประโยคที่มีประโยคหลักและประโยคย่อยครับ ซ่อนกันอยู่ โดยประโยคย่อยทำหน้าที่ขยายหรืออธิบายส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคหลักครับ ประโยคนะครับมี3ประเภท ประเภทแรกนะครับ คือคุณานุประโยค ซึ่งเป็นประโยคย่อยขยายคำนามครับ ทำหน้าที่ขยายคำนามในประโยคหลัก มักใช้คำเชื่อมเช่น ที่ ซึ่ง อัน และผู้ที่ครับ ตัวอย่างนะครับ นักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัล ประโยคหลักของอันนี้นะครับ คือนักเรียนจะได้รับรางวัล ส่วนประโยคย่อยนะครับ คือที่สอบได้คะแนนสูงสุด เป็นขยายคำนามนักเรียนครับ 2นะครับ วิเศษณานุประโยคครับ เป็นประโยคย่อยขยายประโยคหลักครับ ทำหน้าที่ขยายคำกริยา ประโยคหรือทั้งประโยค บอกเหตุผล เงื่อนไข เวลา และวิธีการครับ มักใช้คำเชื่อมเช่น เพราะ เนื่องจาก แม้ว่า ถ้า เมื่อ จนกระทั่ง ตัวอย่างนะครับ เพราะฝนตกหนัก นักเรียนจึงไม่มาเรียน ประโยคหลักของอันนี้นะครับ คือ นักเรียนจึงไม่มาเรียน ประโยคย่อยนะครับ คือเพราะฝนตกหนัก เป็นประโยคที่ขยายบอกเหตุผลครับ ประเภทที่3นะครับ นามานุประโยคครับ เป็นประโยคย่อยทำหน้าที่เป็นคำทำหน้าที่เป็นประธาน กรรม หรือส่วนเติมเต็มของประโยคหลักได้นะครับ มักใช้คำเชื่อมเช่น ว่า ใคร อะไร ซึ่ง สิ่งที่ ตัวอย่างนะครับ ฉันเชื่อว่าเขาจะมาพรุ่งนี้ ประโยคหลักนะครับ คือฉันเชื่อ ประโยคย่อยคือว่าเขาจะมาพรุ่งนี้ เป็นกรรมของคำว่าเชื่อครับ สรุปนะครับ คุณานุประโยคจะขยายคำนามเช่น ฉันชอบรถที่พ่อซื้อให้ ส่วนข้อ2นะครับ ประเภทที่2 วิเศษณานุประโยคนะครับ ขยายกริยา ประโยค เช่น ถ้าฝนตกเราจะไม่ออกไปข้างนอก ประเภทที่3นะครับ นามานุประโยค ทำหน้าที่เป็นคำนาม เช่น ฉันคิดว่าเขาจะมา ขอบคุณครับ